อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
ทุกคนเนี่ยคงเคยได้ยินคาถาไล่ผีเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ซึ่งคาถานี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดังมากในยุคนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่ามันไล่ผีได้จริงหรือเปล่านะ และคลิปนี้ผมจะพาไปดูประวัติเจ้าของคาถานี้กันว่าเขาคือใครมาจากไหน หน่อยเชิญยิ้มหรือที่มีชื่อจริงว่าจุมพจน์ศรีจามรเป็นนักแสดงตลกชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2511 ปัจจุบันอายุ 52 ปี ชีวิตในวัยเด็กของหน่อยเชิญยิ้ม หน่อยเชิญยิ้มจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนจินดามณี แขวงบางข้อเขตบางขุนเทียนเมื่อพ.ศ. 2523 แต่ก็ไม่ได้เรียนต่อแต่อย่างใด และต่อมาก็ได้ทำมาหลายอาชีพ เช่น เป็นช่างทาสี เฝ้าศพแบกศพ และหน้าที่หลักๆของอาชีพนี้เนี่ยก็จะรับจ้างเฝ้าศพคืนละ 100 ไม่ให้ธูปดับ และกระเป๋ารถเมล์ก่อนจะเข้าสู่วงการแสดงโดยเป็นตลกในเวลาต่อมา ชีวิตในวงการตลกของหน่อยเชิญยิ้ม หน่อยเชิญยิ้มเข้าวงการตลกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 โดยการชักชวนของเป็ดเชิญยิ้มและนุ้ยเชิญยิ้มที่อยู่ในสังกัดคณะเชิญยิ้ม โดยมักจะได้รับบทเป็นตัวโกงและหมอผี โดยมีเอกลักษณ์ในการท่องคาถาไล่ผีเมื่อต้นคลิป และคาถานี้เนี่ยก็มาจากเรื่องพยัคฆ์ร้ายส่ายหน้า โดยหน่อยได้เล่าในรายการคุยแซบโชว์ว่าผู้กำกับให้ผมเป็นหมอผี บอกว่าท่องคาถาทั่วๆไปมันดูธรรมดา ให้ท่องเป็นจังหวะ ผมจึงท่องคาถานี้ไปให้เขา เขาก็ซื้อเลย โดยคาถานี้เนี่ยมีอายุยาวนานกว่า 10 ปีที่แล้ว
อปฏิปัจจโยอปฏิเทเทนาจุปาติทาปฏิทาตติเทจิปาติเชอปฏิปาติเชอปฏิ
และในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ยก็มักจะเล่นคู่กับโจอี้เชิญยิ้มนั่นเอง ชีวิตส่วนตัวและผลงานของหน่อยเชิญยิ้ม ด้านชีวิตของหน่อยเชิญยิ้มนั้นเขาได้เปิดเผยว่าเขามีเมีย 4 คน และมีลูก 6 คนด้วยกัน แต่ก็ได้เสียลูกคนที่ 3 ไป โดยคุณหน่อยได้เล่าว่าลูกเขาไปเที่ยวแพที่เมืองกาญ เพื่อนเขาหลับในแพกันหมดแล้ว ต่อมาลูกชายหน่อยก็อยากกลับบ้านจึงไปปลุกเพื่อน พอเพื่อนเขาตื่นขึ้นจึงซ้อนมอไซค์กับเพื่อนจากเมืองกาญมาราชบุรี ต่อมารถกระบะปาดออกกระทันหัน เขาหลบชนต้นไม้ตายทั้งคู่ กระบะคันนั้นก็หายไปเลย จับไม่ได้ ตอนที่หน่อยรู้เรื่องก็ไปถึงวัดเลย หน่อยลางานอยู่กับลูกเขย 5 คืน ซึ่งหน่อยเชิญยิ้มเครียดมากในเวลานั้น กินอะไรแทบไม่ลงนอกจากน้ำ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้เขาเศร้าอยู่ไปพักใหญ่ๆเลย ส่วนด้านผลงานการแสดงนั้นก็มีมากมายดังนี้ เป็นตลกคาเฟ่ในยุครุ่งเรือง แสดงเรื่องพยัคฆ์ร้ายส่ายหน้ารับบทเป็นหมอผีเมื่อปี 2548 เล่นหนังหลวงพี่เท่ง 3 รับบทเป็นหมอผีปี 2553 เล่นหนังเรื่องโป๊แตกรับบทเป็นพระพราหมณ์ปี 2553 ซิทคอมก่อนบ่ายคลายเครียด และผลงานอื่นๆอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปประวัติหน่อยเชิญยิ้ม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ